งานประเพณีชักพระที่อบจ.ตรังจัดขึ้นกำลังถูกตรวจสอบจากปปช.นะครับว่ามีการตั้งข้อสังเกตที่น่าสงสัยนะครับว่าอาจจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้เอกชนเข้ามาใช้พื้นที่สาธารณะหรือไม่แต่ว่ามันก็มีหลายประเด็นที่น่าสงสัยจริงๆนะครับทั้งการที่ไม่เปิดให้เอกชนรายอื่นๆเข้ามาร่วมประมูลรวมทั้งการที่จัดพื้นที่ขายของที่มีการเรียกเก็บค่าเช่าเก้าวันเก้าคืนบางร้านเขาบอกว่าจ่ายทีหนึ่งเนี่ยเฉียดแสนบาทเลยครับ นี่คือบูธแสดงสินค้าแล้วก็ซุ้มขายอาหารกว่าห้าร้อยซุ้มที่พ่อค้าแม่ค้าจ่ายค่าเช่าให้เอกชนเพื่อที่จะมาออกร้านขายอาหารในงานประเพณีชักพระที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.ตรังเขาจัดขึ้นบริเวณสนามทุ่งแจ้งอำเภอเมืองตรังตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมครับก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาชมงานเลือกซื้อสินค้ากันเป็นจำนวนมาก งานนี้กำลังถูกสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จังหวัดตรังเข้าตรวจสอบนะครับหลังพบว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้เอกชนใช้พื้นที่สาธารณะเก็บค่าเช่าพื้นที่และค่าจอดรถคนที่มาเที่ยวงานในราคาแพงไม่มีการประมูลเพื่อแสวงหาผลประโยชน์แล้วก็สอนในทางทุจริตครับ พ่อค้าแม่ค้าที่มาออกร้านจำหน่ายสินค้าบอกว่าค่าเช่าที่ถูกเอกชนเรียกเก็บเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็เก็บไม่เท่ากันด้วยถ้าร้านตั้งอยู่นอกเต็นท์อันนี้ถูกเรียกเก็บ ห้าพัน บาทตลอดงานที่จัดขึ้น เก้าวัน เก้าคืนส่วนร้านค้าในเต็นท์ที่ผู้จัดงานจัดเอาไว้ให้อันนี้ถูกเรียกเก็บ หนึ่งหมื่น บาทส่วนร้านแผงลอยคืนละ สามร้อย บาทและหากร้านไหนใช้พื้นที่กว้างมากขึ้นจ่ายคืนหนึ่งเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทซึ่งงานจัด เก้าวัน เก้าคืนก็ต้องจ่ายถึง เก้าหมื่น บาทส่วนสวนสนุกแล้วก็สนามเด็กเล่นซึ่งใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับผู้จัดงานจะให้เหมาพื้นที่ทั้งหมดแล้วแต่จะตกลงกันครับ
แผงหนึ่งก็ราคาหนึ่งหมื่นค่ะ หนึ่งหมื่น
อ่ากี่วันหนึ่งหมื่นเนี่ย
หนึ่งหมื่นเก้าวันค่ะเก้าวันใช่
คิดว่ามันจะคุ้มไหมกับราคาที่เราได้แบบนี้ถ้าบนแบบนี้
ก็ ก็น่าจะน่าจะพอพอเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ต้องเยอะค่ะเพราะว่าเพราะว่ากำลังซื้อแต่แต่ละกลุ่มกลุ่มคนที่มาเที่ยวเนี่ยก็มีหลายกลุ่มใช่ไหมคะเราก็ขายพอที่จะแบบว่าให้เราอยู่ได้แล้วก็คน
ของเราแผงลอยอย่างนี้ก็ราคาจับต้องได้หลักร้อยวันละวันละร้อยสองร้อยสามร้อยครับ แต่ว่าถ้าเหมือนราคางานในในในโดมเซ็นเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไปตาม ตามราคาไปตามพื้นที่ใช่ใช่ครับ
ThaiPBS ได้เข้าพบผู้จัดงานส่วนร้านค้าเพื่อที่จะสอบถามข้อเท็จจริงกรณีไม่มีการประมูลพื้นที่จัดงานแสดงออกบูธขายสินค้าและเก็บค่าจอดรถคนที่มาเที่ยวงานที่ปปช.อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับซึ่งก็ได้รับการปฏิเสธจากผู้จัดงานขอไม่ตอบเรื่องนี้โดยอ้างว่าเป็นเรื่องระหว่างอบจ.กับปปช.เพราะตัวเองเนี่ยมีหน้าที่จัดพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้าออกบูธขายสินค้าเท่านั้นครับ
ก็คือของเราเนี่ยเราจะแบ่งโซนนะคะถ้าได้เดินดูเนี่ยจะมีโซนอาหารก็จะเป็นอาหาร ส่วนโซนร้านค้าเนี่ยก็จะเป็นโซนร้านค้า เราจะแบ่งโซนกันอย่างชัดเจน ไม่ให้เอ่อเหมือนกับ ส่วนที่ขายของเป็นสินค้าร้านค้าก็เป็นโซนร้านค้าโดมแอร์ก็จะเป็นแม่ค้าส่วนที่เป็นโอท็อปกับแม่ค้าที่วิ่งงานตามห้าง แล้วก็ในส่วนของอาหารเนี่ยก็จะเป็นเส้นหลักที่ว่าไปทางเรือพระ นะคะ ก็จะเป็นแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยมันก็จะมีแต่ละโซนที่ว่าแตกต่างกันชัดเจน
ด้านนายยุทธนาวิมลเมืองเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตปปชจังหวัดตรังก็บอกว่าการจัดงานออกบูธแสดงสินค้าในงานประเพณีชักพระที่อบจ.จัดขึ้นพื้นที่สาธารณประโยชน์ทุ่งแจ้งก่อนหน้านี้ปปช.เคยมีหนังสือเตือนไปยังอบจ.ตรังแล้วนะครับถ้าจะจัดงานในที่ดินของรัฐหรือว่าที่สาธารณประโยชน์อบจ.ควรทำให้ถูกต้องตามระเบียบแล้วก็ตามข้อกฎหมายหลังไปพบว่างานดังกล่าวเอื้อประโยชน์ให้เอกชนมาจัดงานโดยไม่มีการประมูลนำรายได้เข้ารัฐแล้วก็เรียกเก็บค่าเช่าที่แพงเกินจริงในลักษณะของการแสวงหาผลประโยชน์แต่ว่าอบจ.ยังฝ่าฝืนระเบียบแล้วก็ไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องปปช.บอกว่ามีหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวจะเอาผิดตามกฎหมายนะครับขณะที่นายบุญเล้งโลสถาพรพิพิธนายกอบจ.ตรังให้ข้อมูลกับ ThaiPBS ว่าอบจ.ไม่ทราบว่ามีเอกชนเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่เก็บค่าเช่าและเรียกเก็บค่าจอดรถขอไปตรวจสอบก่อนนะครับแล้วก็อ้างว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องใดๆกับการออกบูธและเรียกเก็บค่าเช่าดังกล่าวครับ